สวัสดีค่ะ นิชานะคะ สาวน่ากอด 2016 ค่ะ เรื่องที่ดีใจที่สุดในปีนี้ก็เป็นเรื่องที่ซื้อบ้านให้ตัวเองได้ค่ะ แล้วก็ให้แม่ด้วย แล้วก็ให้ครอบครัวมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพค่ะ คือวางแผนมาสักพักว่าคือเราทำงานที่นี่เราก็เลยอยากจะซื้อเป็นบ้านเลยดีกว่า เพราะว่าเผื่อน้องมาเรียนเผื่อพี่มาอยู่อะไรอย่างนี้ก็เลยปีนี้ก็ทำสำเร็จค่ะ คือได้ซื้อบ้านแบบที่ตัวเองชอบด้วยแม่ชอบด้วย ทุกคนโอเคกับบ้านทั้งหมดก็เป็นเรื่องที่ดีใจที่สุดค่ะ เรื่องที่น่าผิดหวังที่สุดก็คือ จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าเป็นเรื่องที่หนูแบบตั้งใจรอมากว่าคือนิชาชอบไปดิสนีย์แลนด์ค่ะแล้วเมื่อต้นปีได้ไปดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกงก็หวังว่าจะอยู่จนดูโชว์จนถึงโชว์พลุอะไรจนจบเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วฝนตกโชว์มันก็เลยไม่มาแล้วแม้แต่กระทั่งโชว์ที่ไม่ใช่โชว์พลุก็ไม่มีมาด้วยก็เลยผิดหวังมากเพราะว่าตั้งใจที่จะแบบไปเล่นเครื่องเล่นเต็มที่แล้วตอนเย็นๆก็มายืนดูพลุแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องที่ทำให้เหวอออกไปเดินห้างค่ะไปเดินเที่ยวไปคนเดียวด้วยวันนั้นแล้วก็รีบรีบรีบออกไปเสร็จแล้วก็ไปเดินห้างกินข้าวซื้อของแล้วกลับมาถึงบ้านแม่ก็ทักว่าแบบน้องลืมตัดป้ายราคาออกจากเสื้อซึ่งมันห้อยอยู่นอกเสื้อเลยค่ะตัว 1,990 บาท <laughs> หนูจำได้แม่นมากเพราะว่ากลับมาแล้วแบบเฮ้ยลืมตัดออกแล้วก็นึกสภาพตอนที่เราเดินอยู่ที่ห้างคนก็คงมองว่าแบบนี่แบบใส่เสื้อแบบที่มันยังไม่ได้ซักอะไรแบบนี้ <laughs> ค่ะ เรื่องหวานๆแห่งปีก็เป็นเรื่องที่พี่ไอติมมาเซอร์ไพรส์ค่ะแบบว่าไปที่บ้านเขานัดกับคุณแม่อะไรเงี้ยแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านเราพี่ไอติมก็คนที่คบกันอยู่ค่ะอืม <laughs> ชาลีพุทธค่ะหล่อที่สุดในปีนี้ของหนูหล่อแล้วก็เซ็กซี่แล้วก็เสียงก็เพราะมากชอบมากๆค่ะเรื่องที่เกิดจากการแกล้งคืออันนี้นิชาไปแกล้งเขาก็คือแกล้งเพื่อนแก๊ปชนกสุดาค่ะที่เล่นนางอายด้วยกันแล้วแก๊งเพื่อนนางอายเนี่ยก็เลยรวมหัวกันแกล้งในวันเกิดก็คือนิชามีกล่องของขวัญอยู่อันนึงซึ่งเป็นกล่องที่ เป็นกล่องของแบรนด์ที่แก๊ปอะอยากได้มาก ก็เลยเอาไปหลอกเพื่อนว่าเนี่ยเราซื้อแบรนด์นี้มาให้นะ แล้วเสร็จแล้วพอ แกะคือห่อกระดาษห่อของขวัญไว้10ประมาณ10กว่าชั้น เพื่อนก็แกะไปเรื่อยๆแกะไปเรื่อยๆ แล้วพอแกะมา ถึงอันแรกปุ๊บ เพื่อนก็กรี๊ดแบบเฮ้ยซื้ออันนี้ให้เหรอคือแบบอยากได้มากเป็นแบรนด์ที่อยากได้มาก แล้วพอเปิดดูข้างใน มีแต่เม็ดโฟม <laughs> แล้วก็พอกวนกวนเม็ดโฟมเข้าไปก็เจอ มงกุฎของบาร์บี้ที่เป็นของเล่นแล้วก็ไม้คทา เพื่อนก็แบบให้แค่นี้เหรอก็เลยบอกยังไม่หมดเปิดดูอีกก็เลยเปิดดูก็เลยเอา มันเป็นตลับ แป้งหอมตลับแป้งธรรมดาเลยแล้วเพื่อนก็เปิดดูว่าแบบอ๋อเออขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ยอมเปิดต่อ <laughs> เมื่อเสร็จแล้วก็เลยต้องบอกว่าเฮ้ยลองเปิดต่ออีกสิมันแบบมีอีกเหรอแล้วพอเปิดต่ออีกก็เป็นของที่เขาอยากได้ก็คือแบบเครื่องสำอางค่ะ ก็ใช้เวลานานมากในการแกะของขวัญชิ้นนี้ ทริปล่าสุด เป็นทริปที่ประทับใจอีกหนึ่งทริปเหมือนกันก็คือทริปที่ไปกับเพื่อนซึ่งไม่ค่อยได้มีเวลาตรงกันแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันแบบนี้มานานมากแล้วก็นัดกันไปแล้วก็แบบแต่ละวันก็แต่งตัวเป็นธีมแบบธีมสีสันธีมสีพาสเทลสีฟ้าขาวอะไรเงี้ยแต่ละวันก็จะมีธีมแล้วเป็นทริปที่ไปเที่ยวสวนสนุกก็คือทริปนี้คือไปสนุกเลยค่ะ หนังที่ยกให้เป็นที่สุดแห่งปีเป็นเรื่อง Now You See Me ค่ะ คือจริงๆมันก็เข้ามานานแล้วแต่ว่าหนูไม่ได้ดูเลยแล้วเพิ่งมาดู ในปีนี้ คือทุกครั้งที่ดูแล้วก็จะแบบหลับตลอด ก็เลยคิดว่าอ้อต้องไม่ คงไม่โอเคแหละ แต่พอมาดูเข้าจริงๆแล้วแบบโอ้ มันคือหนังที่ Amazing มาก คือนักมายากล มันวิเศษมากค่ะ